ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 9 โมงกับ 40 นาทีนะครับ ก็เป็นวันที่ 2 กันยานะครับ 67 นะครับ ฟอร์มของพวกเราก็ยังย่ำแย่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ถูกสลับผิดอยู่เนี่ยครับ 3 วันดี 4 วันไข้นะครับ ก็เมื่อคืนเนี่ย ไปวิเคราะห์ ศึกเกาโชซิลาอิตาลีครับ ม่วงมหาการฟิออเรนติน่าเจอกับมอนซ่าเมื่อคืนนี้ ก็เรียบร้อยเสมอ 2-2 นะครับ ต่อเขาครึ่งควบลูกเสมอ 2-2 เป็นฝ่ายไล่ตาม รู้สึกจะไล่ตาม 0-2 ด้วยนะ สุดท้ายก็ ถึงในเกมจะไม่แพ้แต่นอกเกมเรา ย่อยยับ <laughs> นะ โอ้ ไม่รู้จะว่ายังไงครับฟีออยังไม่ชนะใครเลยครับ ลงเล่นในฤดูกาลนี้ในทุกถ้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้เราไปสรุปเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ ก็เรียกว่าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องบอกว่า พลิกล็อกเกือบทุกคู่นะครับ พลิกล็อกเกือบทุกคู่ราคาแปลกก็มานะครับ คู่หน้ามาก็ไม่มานะครับนะ เริ่มกันที่สาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับ ก็หักปากกาเซียนนะครับ เอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้ 2-1 นะครับ ในขณะที่ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับ นึกว่าเจอของง่ายครับ แล้วก็ขึ้นนำก่อนสุดท้ายแล้ว ก็โดนพาเลตไล่ตีเสมอเป็น 1-1 แล้วก็จบไปที่สกอร์นี้นะครับ คู่ดึกต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ เรียกว่าช็อกพอสมควรนะครับ ไอ้แพ้เนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลเป็นต่อครึ่งลูกนะครับ แต่กับสกอร์ที่มันออกมาเนี่ยต้องบอกว่าณวันนี้นะครับ เราอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของแมนยูนะครับ เพราะว่าออกสตาร์ทไป 3 นัดนี่แพ้ไปถึง 2 เกมแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเอริกเทนฮากจะยังได้อยู่ทำทีมอีกกี่นัด แต่ว่า ผมมองว่าไม่น่ารอดแล้วฤดูกาลนี้นะครับ ไม่น่ารอดแล้ว <laughs> ไม่น่ารอดแล้วนะครับ ยังมีโอ้โหหนทางยังอีกยาวไกลเลยนะครับ จะบอกว่าหลังจากนี้ไม่แพ้ไหมมันเป็นไปไม่ได้แล้ว ดูฟอร์มการเล่นแล้วนะครับ ไม่น่ารอดครับนะ ถ้าไม่โดนในฤดูกาลเนี่ย ก็เชื่อได้ว่าตอนปิดฤดูกาลเทนฮากก็คงต้องเก็บกระเป๋าแล้วแหละนะผมว่า เพราะว่าได้ในสิ่งที่ต้องการหมดแล้ว ทั้งตัวนักเตะ ทั้งบรรดาสตาฟทั้งบรรดาแมวมอง ทั้งหลายแหล่ก็ได้มาหมดแล้วนะครับ แต่ว่าผลงานของแมนยูก็ไม่ดีขึ้น แถมแดงเดือดเนี่ย เล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดแท้ๆนะครับ ก็ยังเละเทะนะครับ อ่ะ บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ไฮเดนฮิมก็ถล่มเอาชนะเอาส์บวกไป 4-0 นะครับ ในขณะที่เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกครับ ก็สามารถเอาชนะไฟบวกไป 2-0 นะครับ ในเกาโชซิลาอิตาลีนะครับคู่ของพวกเราก็โดนไปนะครับ ฟิออเสมอมอนซ่า 2-2 นะครับ เจนัวแพ้ต่อเวโรนาไป0-2 แล้วก็ที่ กระแสแรงมากเมื่อคืนนั่นก็คือมาลายูเวนตุสนะครับ ก็ทำได้แค่เสมอกับโรม่าไปแบบเนี่ยสกอร์ 0-0 เนี่ยคือสกอร์ที่แบบ ล้มโดมิโนเลยนะครับล้มโดมิโนเลย คือ บอร์ดและโต๊ะเก็บกินทุกดอกนะครับถ้าคู่ใหญ่ๆอย่างนี้แล้วมันจบ 0-0 นะครับ ในขณะที่อีกคู่หนึ่งนะครับม้ามืดนะครับตายอยู่มาแล้วนะครับอูริเนเซ่นะครับสามารถเอาชนะโคโมไป 1-0 นะครับ ในลาลิก้าสเปนเมื่อคืนนี้นะครับลาลิก้าสเปนเมื่อคืนนี้ ดูดีขึ้นสำหรับฟอร์มเจ้าบ้านนะแต่ว่าเดี๋ยวไปดูเซกุนด้ากัน <laughs> ในลาลิก้านะครับโอซาซูน่าก็พลิกล็อกเอาชนะเซลตาบิโก้ไป3-2 นะครับ อาราเบสเอาชนะลาสพามัดไป 2-0 นะครับเซบีย่า ก็แพ้ต่อคิโลนา 0-2 นะครับ เกตาเฟ่เสมอกับเรียวโซซิดัด 0-0 แล้วก็ปิดท้ายด้วย ราชันชุดขาวเรียวมาดริดนะครับก็เอาชนะเรอัลเบติสไป 2-0 นะครับเกือบไม่รอดนะครึ่งแรก 0-0 นะครับ มาได้เอ็มบัปเป้นะครับเหมา 2 เม็ดใช่ไหมถ้าผมดูไม่ผิดนะเพราะผมดูจาก live score นะครับผมไม่ได้ดูภาพ ไฮไลท์นะ แต่เห็นแวบๆแหละว่าเป็นเอ็มบัปเป้ทั้ง 2 ลูกนะครับ ในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับก็ยังมีพลิกล็อกโมนาโคเสมอล้อง 1-1 นะครับ นีสบุกไปถล่มอองเช่ 4-1 แลงเอาชนะแลนซ์ 2-1 นะครับ เลออาฟเอาชนะโอแซ 3-1 แล้วก็ คู่ดึกปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็บุกไปเอาชนะลิวได้ 3-1 นะครับ ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็เฉือนเอาชนะแตนอารวาสวัตฟอร์ดไป1-0 นะครับ ฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับ อูเทคนะครับเอาชนะ FC ทเวนเต้ไป 2-1 นะครับสวอลเล่ก็ถล่มเฮลาเคิลอเมโล 3-0 ในขณะที่ PSV ไอโอเฟนนะครับก็พอดีกินเลทเลยครับเอาชนะโกอเฮดอีเกิลไป 3-0 นะครับเป็นต่ออยู่ 2 ลูกครึ่งนะครับ แรงจริงครับ PSV โปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับ นาซิอองนานก็เอาชนะฟาเลนเซ่ 2-0 ลีโอฮาฟเอาชนะอาลัวก้าไป 1-0 นะครับ บาก้ายังห่วยไม่เลิกเหมือนกันนะครับทำได้แค่เสมอกับกิลวิเซนเต้ไป 0-0 นะครับ วิกตอเรียกิมาไลส์นะครับก็เอาชนะฟามาริเคาไป2-1 นะครับ ในสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับมีคู่ ยักษ์ใหญ่นะครับก็คือเซลติกเจอกับกลาสโกเรนเจอร์นะครับ ก็เซลติกดูดีกว่าเยอะนะครับแล้วก็เป็นบอลต่อด้วยเมื่อคืนนี้ก็ไล่ถล่มกลาสโกเรนเจอร์ไปถึง3-0 นะครับ ฮาร์ดแพ้ต่อดันดียูไนเต็ด 0-1 นะครับ คิวมานอกเสมอกับพิมาเดียนไป1-1 นะครับ ในบุนเดสลีกา2เยอรมันนะครับ พาเดอร์บอร์นนะครับที่ว่าแรงอีกครับคู่นี้กระแสก็แรง เจอกับน้องใหม่อูมนะครับต่อไหลอย่างเดียวเลยสุดท้ายแล้วจบ 0-0 เนี่ยสกอร์พิฆาตจริงๆนะไอ้ 0-0 เนี่ยนะครับ แล้วก็ไอทักเบลชวายนะครับก็แพ้ต่อคาสลู1-2 แม้จะออกนำในครึ่งแรก 1-0 นะครับ ชาเก้ 0-4 ครับแพ้ต่อแพะบ้าโคโลนไป1-3 นะครับ ในเกาโชซีรีบีอิตาลีนะครับสเปเซียเอาชนะเซเซนา 2-1 โฟซิโนเน่เสมอกับยูเวสตาเบีย 0-0 คาตันซาโลเอาชนะคาราเลเซ่ 3-1 นะครับ มันโตวาเอาชนะซาแลนิตาน่า 1-0 แล้วก็ปาแลโมนะครับเสมอกับโคเชนซ่าไป1-1 นะครับ เราไปดูลีกฮาลือโหดนะครับ <laughs> เซกุนด้าสเปนเนี่ยยังคงเป็นสถิติที่ ทำลายยากจริงๆคือเจ้าบ้านนะครับที่ได้เล่นเป็นเจ้าบ้านและเป็นบอลต่อ ชนะยากจริงๆนะ ดูอย่างบูโกสนะครับบูโกสเล่นในบ้านนะครับ ขนาดเจอทีมอันดับ18อย่างคาสเตลลอนเนี่ย แพ้เลยนะครับต่อราคาเสมอเท่านั้นเองยังแพ้0-2นะครับ แล้วก็ ลาคอรุนยานะครับเอาชนะเลซิ่งเดอะเฟอร์ลได้ 1-0 มีคู่เนี้ยที่รอดนะครับ อีกคู่หนึ่งเอลเดนเซ่ครับเจอกับทีมบ๊วยเลยคาทาเกนาแพ้เลยนะครับแพ้1-2นะครับ แล้วก็มิลานเดสเสมอกับเรียวซาลาโกซา 0-0 นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคืนนี้ในเซกุนดาสเปนนะครับ ทีมที่ได้สิทธิ์เป็นเจ้าบ้านและเป็นบอลต่อ3คู่ ตาย2แล้วก็กิน1นะครับ สถิติอันน่ากลัวมาก <laughs> นะ วันนี้นะครับมาถึงวันนี้นะครับ วันนี้ยังมีฟุตบอลแบบ ประปรายที่สำคัญเนี่ยมีลาลิก้า2ครับเซกุนด้าลงทำการแข่งขันแล้วก็มี นอร์เวย์อเดโคลิแคนลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เริ่มกันที่โรมาเนียซูเปอร์ลีกนะครับก็ได้รับความนิยมอยู่นะช่วง ปีนี้ผมมองว่า นักลงทุนก็ไปพอสมควรนะครับ 5 ทุ่มนะครับยูนิเลียจะเปิดบ้านเจอกับกอเรียบูชัวนะครับเขาให้เจ้าบ้านยูนิเลียเป็นต่อหน้าปอนะครับ ตี 1:30นะครับ ซิตาเลียคูนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อดินาโมบูคาเรสต์ครึ่งลูกนะครับ อันนี้ผมเอาของบ้านผลบอลมาเลยนะก็ ลีกทูอังกฤษนะครับลีกทูอังกฤษเนี่ย เตะตี 2นะครับ มิลตันคินดอนนะครับบุกไปต่อซอลฟอร์ดซิตี้ถึงบ้านครับหน้าปอนะครับ แล้วก็มีอังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกใต้นะครับ แฮมสตีดนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเวลลิงยูไนเต็ดหน้าปอนะครับ บอลเลแฮมนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อวอร์ดิ้งนะครับครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็ ด็อกกิ้งวันเดอร์เลอร์สนะครับบุกไปต่ออเวเล่ครึ่งลูกนะครับนี่ก็ยกมาให้ดูเฉยๆอ่ะ แต่ถามว่าจะให้ไปไหมไม่ไปหรอกครับนะพวกลีกทูคอนเฟอเรนซ์เนี่ยมันยังมีนี่ <laughs> เซกุนด้าสเปน2นี่2คู่นะครับ คู่6ทุ่ม เออีบานะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเลบันเต้ครึ่งลูกนะครับแล้วก็ตี 2 ครึ่ง เอลเช่เล่นในบ้านเป็นต่อโคโดบาครึ่งลูกนะครับ เจ้าบ้านนะครับแล้วก็เป็นบอลต่อทั้ง2คู่ แล้วก็เป็นบอล Monday Night ด้วยนะครับดูแล้ว ยังไงบอลรองก็มาคู่หนึ่งอ่ะ หรือถ้าเผลอๆมันจะมา2คู่อ่ะ <laughs> ที่รู้ๆนะ บอลรองมันมาแน่นะครับดูตามสถิติที่เราเก็บกันเนี่ยนะ ในนอร์เวย์ดิวิชั่น2อเดโคลิแคนนะครับเตะพร้อมกัน6ทุ่ม4คู่นะครับ เลวันเจอร์เล่นในบ้านเจอกับอีเกอร์ซันนะครับราคาหน้าเสมอนะครับ คองสวิงเกอร์บุกไปต่ออาร์เซเน่ฟุตบอลครึ่งลูก ซองดาวเจอกับลัวฟอสราคาเสมอนะครับ แล้วก็เลนเฮมเล่นในบ้านเป็นต่อสตาร์ทครึ่งควบลูกนะครับ เดนมาร์กดิวิชั่น1ครับ6ทุ่มโฮโบเล่นในบ้านเป็นต่อ B93 โคเปนเฮเกนครึ่งลูกนะครับ นี่คือบทสรุปของ ผลฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วก็ ราคาของวันนี้นะครับว่าเป็นยังไงเนาะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่อยากสนับสนุนกันอยากช่วยเหลือกันนะครับก็สามารถแอดไลน์มา สมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ TDED นะครับ NAMOO นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันช่วงเย็นครับช่วงนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ